มาแล้วค่ะใครรอนะคะ ลูกค้ารุ่นนี้นะ ผมสวยมากค่ะ เป็นทอยกโคนแบบนี้นะคะ ลูกค้าสีน้ำตาลช็อกโกแลตสวยมาก เป็นผมแท้100%ค่ะ บอกเลยว่านะคะ ลูกค้าผมสวยมากใส่สวยธรรมชาติมากรุ่นนี้เนี่ยด้านหน้าจะเน้นยกโคนนะคะ เวลาแสกเนี่ยเน้นแสกได้นิดเดียวนะคะ แต่ว่าเน้นเปลี่ยนแสกซ้ายขวาได้นะคะลักษณะผมเนี่ยเป็นตรง volume แบบนี้ค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าใครอยากได้ตรงเลยก็สามารถที่จะหนีบตรงเลยได้นะคะ หรือว่าใครจะเอาลอนแบบนี้ลูกค้าก็ม้วนได้เลยเนาะเพราะว่าเป็นผมแท้100%ค่ะ สีสวยมากนะคะ บอกเลยว่าไรผมนะเวลาลูกค้าใส่นะคะ รุ่นนี้เนี่ยไรผมรอบแบบนี้เลยเนาะเวลาเราต้องการที่จะมัดจะเสยจะแสกแบบนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลค่ะนี้เลยจัดไรผมให้เยอะแบบนี้เลย แต่ถ้าสมมุติว่าใครบอกว่าเอาเยอะกว่านี้อีกได้ไหมได้ค่ะ หรือว่าจะเอาไรผมน้อยกว่านี้อีกได้ไหมได้ค่ะเห็นไหมนี่นะคะลูกค้าไรผมสวยมากชอบไรผมเยอะไรผมน้อยแจ้งได้นะคะหรือว่าใครแบบลองมัดจุกได้ไหมได้ค่ะ เวลาเราใส่ก็คือเราสามารถที่จะมัดจุกได้เปียได้ตามชอบนะคะ ลูกค้าคือสามารถทำได้หมดทุกทรงค่ะ ขึ้นอยู่กับเราว่าชอบทรงแบบไหนสไตล์ไหนนะคะ ลูกค้าไรผมรอบแบบนี้สวยมากนะคะ ลูกค้านอกจากที่ผมสวยแบบนี้แล้วนะคะ ลูกค้าบอกเลยค่ะเห็นไหมด้านหลังนะความยาวรุ่นนี้เนี่ยจะอยู่ที่นะคะ ลูกค้าประมาณ 20 นิ้วสไลด์ค่ะ แบบนี้มันจะเป็นตรง volume นะคะ ลูกค้าจะไม่ได้ตรงจะไม่ได้ตรงมากแต่ถ้าสมมุติใครชอบแบบตรงมากๆค่ะได้ไหมได้ค่ะ เห็นไหมนะลูกค้าผมสวยมากผิวสวยนะ บอกเลยว่าโคนยกสวยแบบนี้แล้วนะคะ ลูกค้าเราดูนะ เวลาลูกค้าใส่นะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะมีทอเพิ่มตรงท้ายทอยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลค่ะว่าเวลาใส่แล้วจะมัดไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะ ลูกค้ามัดได้แบบนี้ค่ะ แบบนี้นี่เห็นไหมแล้วก็สามารถที่จะรวบสูงได้เลยเนาะด้านหลังก็ใครชอบให้มีไรผมด้านหลังเยอะๆก็สามารถที่จะหวีไรผมออกมาได้นะด้านหน้าแบบนี้ค่ะ เวลาเรามัดแล้วก็ดึงไรผมออกมานะคะ แบบนี้สีสวยมากน้ำตาลช็อกโกแลตนะ ใครสนใจเนาะตัวนี้ปกติ 15,900 บาทนะคะ ตอนนี้นะลด 50% ค่ะ เหลือเพียงแค่ 7,900 บาทเท่านั้นมีพร้อมจัดส่งนะคะ สีน้ำตาลช็อกโกแลตแบบนี้ ผมสวยมากสีสวยนะ สั่งเลยค่ะ หมดแล้วหมดเลยบอกเลยว่า สวยคุ้มมากลูกค้าดูหวีง่ายมากนะคะ จะหวีจะหนีบจะลอนอะไรแบบนี้ได้หมดนะ ตามชอบผม